สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะอ่ะกลับมาพบกับช่องเลขลาวเด็ดๆเนาะวันนี้ก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมทั้งสี่นอยนะคะอ่างวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนไปรับชมเรามาดูผลของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันก่อนนะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เนาะนอยเฉพาะกิจออก แปดแปดหนึ่ง นะคะพี่ๆจ๋าเอาดูแอด ทำไมเขียนแปดสองตัวล่ะเนาะเพิ่งเพิ่งมาดูนะคะพี่ๆจ๋าต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยเนาะอ้าวเด่นที่แปดเรามานะคะแปดหนึ่งอ่าแอดหลุดไปนะคะส่วนล่างสามเก้านะคะสามเก้ามาในชุดกันตัวที่แอดเน้นนะคะสำหรับล่างเฉพาะกิจสามมาเก้ามานะคะ อ่าพิเศษนะคะสองห้าหนึ่งนะคะพี่ๆจ๋าเด่นที่ห้ามาเนาะแต่ว่าห้าหนึ่งแอดไม่มีนะคะ ดูหนึ่งหกกับหกหนึ่ง แอดนี่น่าจะเมา <laughs> โอ้ยเนาะแอดเนาะ ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยเนาะแล้วก็ล่างนะคะล่างสองหนึ่งแอดหลุดไปนะคะในน้อยปกติเนาะแปดห้าเจ็ดนะคะห้าเจ็ดเจ็ดห้ามาในชุดกันตัวที่แอดเน้นด้วยนะคะส่วนล่างสองหกเนาะ อ่าเด่นที่หกมานะคะแต่ว่า อ่ะ สายวิ่งสายรูดที่หกเราหกมานะคะแต่ว่าหก สองแอดไม่มีเนาะมีใครได้นำหกไปเป็นแนวทางไหมเนาะหกไปวิ่งไปรูดนะคะ อ่าในน้อย วี ไอ พี นะคะแปดเจ็ดศูนย์แอดหลุดไปนะคะล่างหกศูนย์ วิ่งรูดที่หกมาเนาะแต่ว่าตัวที่แอดเจาะวันนี้มาในชุดกันตัวที่แอดเน้นทั้งสองคู่เลยนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยนะคะพี่ๆจ๋าอ่าผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยเนาะ อ่ามาตามต่อกันของวันที่ยี่สิบแปดนะคะ วันที่ยี่สิบแปดก่อนไปรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่ๆจ๋าอ่ะก่อนอื่นเรามาดูตารางตัวเด่นกันก่อนเนาะ อ่ะตารางกำลังวันของวันนี้นะคะ แอดก็จะมีสี่เนาะ สอง ห้า เจ็ด ศูนย์แล้วก็หกนะคะ หกหรือเก้านะคะพี่ๆจ๋าอ่ะมาสายวิ่งสายรูดเนาะทีนี้สายวิ่งสายรูดนะคะแอดวิ่งรูดไปที่สี่ สี่กับเจ็ดเด้อพี่น้องจ๋าสี่กับเจ็ดเน้นไปที่สี่นะคะ สี่นะคะสี่มีอะไรบ้างเนาะสี่แอดก็จะเน้นไปที่สี่ศูนย์ มีสี่ห้า สี่เก้านะคะ ถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ก็จับในตารางนะคะพี่พี่จ๋าชื่นชอบ ค่อยตามเนาะอ่าเจ็ดมีเจ็ดสอง เจ็ดห้า อ่าแล้วก็เจ็ดเก้านะคะอย่าลืมตัวเด่นของเรานะคะเจ็ดสี่สี่เจ็ดด้วยเด้ออ่า แนวทางในชุดกันนะคะแนวทางในชุดกัน ห้าศูนย์ แปดเจ็ด ห้าหก แล้วก็ สองเก้านะคะะมาดูตัวที่แอดเน้นนะคะทีนี้ เสียงก็จะเริ่มแหบแห้งไปแล้วเนาะพี่ๆจ๋าดู เวลา จะเที่ยงคืนแล้วแอดเพิ่งได้ทำคลิปนะคะ อ่าสำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะก็มีสี่ห้า สี่เก้าหรือสี่หกนะคะ เจ็ดสอง เจ็ดเก้าหรือเจ็ดหกเนาะ อ่าส่วนทางในแนวทางในชุดการแอดเน้นไปที่แปดเจ็ดนะคะแล้วก็ห้าหก ห้าหกหรือห้าเก้าเนาะถ้าชอบค่อยกลับหัวนะคะแนวทางตัวเลขรวมทั้งสี่หน่อยนะคะก็ ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะพี่น้องจ๋าขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะอ่ะเดี๋ยวแอดให้จดให้แคป จะได้เห็นชัดๆเนาะ เดี๋ยวเด้อ อ่ะจดไว้แคปไว้นะคะนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูนะคะ ขอให้ เฮงๆรวยๆกันทุกคนเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ